ต่อมาก็คือว่าการจัดงานนั้นมีลักษณะที่แตกต่างกันไปอาจจะเป็นลักษณะของการอ่านเรื่องราวที่เป็นประวัติจะเป็นในลักษณะของร้อยเก้าร้อยกองก็ตามแต่ การอ่านดังกล่าวนั้นก็ไม่ใช่เป็นอิบาดะห์ไม่มีใครยืนยันว่านั่นเป็นอิบาดะห์ นักวิชาการที่เขาได้กระทำสิ่งเหล่านี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้ยืนยันว่าอ่านกอซีดอก็ดีอ่านเมาลุดเนี่ยบารซันยีเนี่ยอ่านแล้วมันจะได้ผลบุญด้วยกับตัวของการอ่านเพราะอะไร สิ่งที่อ่านแล้วจะได้ผลบุญคืออัลมุตะอับดุบิติลาวะติฮีคืออัลกุรอานเท่านั้นที่อ่านแล้วได้ผลบุญ อัลหะดีษุนนบวีหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมออกจากปากของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือแม้กระทั่งหะดีษกุรซีที่ลงมาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นวะฮีมาถึงนบีโดยตรงไม่ผ่านจิบรีลอ่านแล้วก็ไม่ได้ผลบุญเช่นเดียวกันด้วยกับการตะลัฟฟุตออกมา แต่ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่การอ่านตรงนั้นเพราะเขาไม่ได้ถือว่ามันเป็นอิบาดะห์ อ่านสิ่งเหล่านี้เนี่ยแล้วมันได้รำลึกถึงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบังเกิดความรักต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรู้ถึงเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับตอนเกิดของท่านนบีความประเสริฐของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่มันได้จากตรงนี้ อัลอุมูรุบิมะกอซิดีฮะงานทั้งหลายนี่มันอยู่ที่เจตนาว่าจัดนี่เพื่ออะไรทำเพื่ออะไรอ่านเพื่ออะไร มันว่าเราจะไปหยิบหะดีษมาบทหนึ่งแล้วก็มานั่งอ่าน อินนามัลอามาลุบินนียาตวะอินนามาลิกุลอิมริมมานะวะฟะมันกานะฮิจเราะตุฮุอิลัลลอฮิวะรอซูลิฮิฟะฮิจเราะตุฮุอิลัลลอฮิวะรอซูลิให้อ่านเหมือนกับอิหม่ามสุเดชมันก็ไม่ได้บุญด้วยกับการอ่านตรงนี้เพราะนี่มันเป็นคำที่ไม่ใช่กะลามุลลอฮ์ แต่ที่ว่าถ้าอ่านแล้วอ่านเพื่อที่จะทบทวนเพื่อที่จะเรียนรู้ศึกษาว่าหะดีษของนบีบทนี้มันมีความยิ่งใหญ่ขนาดไหนนี่มันได้ผลบุญตรงนี้ ฉันใดก็ฉันนั้นอ่านกอซีดอห์นั้นไม่ได้บุญด้วยกับตัวของการอ่านแต่ว่าเจตนาของการอ่านนะอ่านเพื่ออะไร มันจะแปลงสิ่งเหล่านี้ถามว่าอ่านได้ไหมกอซีดอห์บทกวีที่สรรเสริญท่านนบีทำไมจะไม่ได้ บางคนบอกว่าอ่านสิ่งเหล่านี้ไปอ่านหนังสือการ์ตูนดีกว่า มันก็เกินไป เพราะฉะนั้นโดยหลักการของศาสนาเรื่องบางเรื่องเป็นอิจมะ เราคงไม่ไปถกเถียงกันในส่วนดังกล่าวนั้นเช่นการรวมอัลกุรอานนี่เป็นอิจมะ มันไม่ใช่บิดาใครจะไปพูดเป็นบิดาไม่ได้นี่มันอิจมะ เมื่อเป็นอิจมะนี่ถือว่าเป็นหนึ่งจากมาซอดิรของอิสลาม ทีนี้ประเด็นก็คือว่าเอาซ้อนมีไหมเอาซ้อนมีในเรื่องการให้รำลึกถึงท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรูปแบบมีกำหนดไหมไม่มีเมื่อไม่มีกำหนดมันก็เป็นเรื่องที่พวกเราทั้งหลายนั้นจะกำหนดมันเองโดยไม่ต้องไปอ้างตัวบทว่าถ้าใครจัดงานเมาลิดทำรูปแบบอย่างนี้อย่างนี้จะได้ผลบุญอย่างนี้อย่างนี้ไอ้อย่างนี้มันไม่ได้แต่ที่เราทำนี่มันขึ้นอยู่กับความเปลี่ยนแปลงหรือว่าความเหมาะสม นั่นหมายความว่ามันเป็นบิดาใช่ไหมการจัดงานใช่เป็นบิดาแต่บิดาที่ว่าเรียกบิดาลูกอวี แปลว่าบิดาทางภาษา บิดาทางภาษาก็คือว่าไอ้สิ่งที่มันไม่มีตัวบทสิ่งที่มันไม่มีในสมัยท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมันเรียกว่าบิดาทั้งหมดเลย งานของมูลนิธิคลื่นคุณธรรมที่จัดในทุกปี ขายอัลกุรอาน สอนหนังสือผ่านดาวเทียมเนี่ยถามว่าเป็นบิดาไหมบิดา ชัดเจนเลยเป็นบิดา งานโรงเรียนศาสนาวิทยานี่ถามว่าเป็นบิดาบิดางานโรงเรียนอัลฟุรกอนเชคอัลอีซานี่จัดงานประจำปีนี่ถามเป็นบิดาบิดางานของมูลนิธิดารุสสลามดาริสสลามบายงบายันจะเป็นหัวมงหัวหมานี่ถามว่าบิดาไหมกลุ่มอัสซะลาฟียูนจัดงานเนี่ยเพื่อจะหารายได้เพื่อมาดำเนินการวิทยุถามเป็นบิดาบิดาหมดเลยแต่มันบิดาอะไร คำถามมันคือบิดาอะไร มันคือบิดาลูกาวียะ ถ้าคุณบอกว่านั่นคือบิดาลูกาวียะนี่ก็เช่นเดียวกัน คุณก็ต้องไปดูว่าเนื้องานมันคืออะไรไม่ใช่ไปติดอยู่ตรงชื่อว่ามันชื่อเมาลิดนบีมันไม่มีหรอกนบีไม่เคยจัดงานวันเกิดก็ถูกแล้วว่านบีไม่ได้จัดงานวันเกิดอย่าไปดูแต่ชื่อสิเอาถ้าเปลี่ยนชื่อแล้วเป็นชื่อว่างานชุมนุมมุสลิมสากลแห่งประเทศไทยโอ้ยผมไม่ติดปัญหาในข้อนี้ถ้าคุณจะเปลี่ยนชื่อตกลงมึงห่วงเรื่องชื่อ เขาว่าالعبرة بالمسميات لا بالأسماءสิ่งที่เขาจะพิจารณากันนะสิ่งที่ถูกเรียกไม่ใช่ชื่อเรียก ขี้นะให้เรียกชื่ออย่างนั้นมันก็คือขี้ ใช่หรือเปล่า เราไปเจอแต่ฮีเนี่ยโอ้ยเค้กช็อก เค้กช็อกแล้วมันกินได้ไหมล่ะเปลี่ยนชื่อมันอย่างนั้นมันก็กินไม่ได้มันแต่ฮีมันก็คือแต่ฮีบูซุอยู่นะ ใช่ไหม มันชื่อมันก็คือชื่ออย่าไปติดใจตรงเรื่องชื่อไปดูซิว่าเนื้องานมันมีอะไรมันไม่ได้มีอะไรมากไปกว่างานมัจลิสเลยมีบรรยายไหมมีบรรยายมีตอบปัญหาศาสนาไหมมี มีซอลาวาตไหมไม่ดีได้ไงล่ะซอลาวาต
มีร้องนาชีพไหม
มีร้องอาชีพไหมมีมีออกร้านไหมมีมีคนมาขายเสื้อผ้าไหมมีมีคนมาเดินกินอาหารไหมมีมีเหมือนกันไม่ได้ต่างกับงานที่ผมยกตัวอย่างมาเลย และที่สำคัญก็คือว่าคนที่วิพากษ์วิจารณ์เรื่องงานเมาลิดจนเกินเหตุนั้นต้องพิจารณาด้วยว่าที่มาที่ไปคืออะไรคนผู้ใหญ่สมัยก่อนเขาใช้งานเมาลิดเป็นเครื่องมือแสดงถึง บทบาทแล้วก็พลังของมุสลิมว่ามุสลิมน่ะไม่ใช่ ไม่ใช่สิ่งที่คุณเนี่ยจะดูถูกดูแคลนแล้วก็มองข้ามนะ มุสลิมสามารถในการที่จะยืนยันถึงบทบาทของพวกเขาเหล่านั้นได้ที่สำคัญที่สุด งานเมาลิดเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าหลายครั้งมันเกิดขึ้นในเขตรั้ววังทั้งสิ้น วังสรานรม สวนลุมพินีเนี่ยมันก็เป็นเขตพระราชฐาน ฉะนั้นงานเมาลิดเนี่ยมันมีอะไรบางอย่างแอบแฝงอยู่คือมันผูกพันด้วยกับสถาบันหนึ่งในสามของชาติก็คือสถาบันของพระมหากษัตริย์ การที่มุสลิมเนี่ยแสดงออกในวันการจัดงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยเพื่อเป็นการยืนยันว่าเราเนี่ยมีความผูกพันอยู่กับสถาบันของพระมหากษัตริย์ ฉะนั้นเนี่ยคนที่จะพูดอะไรต่อมีอะไรก็ตามแต่ต้องดูด้วย ว่าจริงๆแล้วที่คนผู้ใหญ่เขาวางเอาไว้นั้นเขามองไกลมองลึกแล้วก็มองกว้าง ส่วนคนที่โจมตีเพียงแค่ว่าเพราะตำรามันเขียนซึ่งตำราเหล่านั้นเราก็อ่านผมเชื่อว่าอาจารย์ตุลลอฮ์ก็อ่านอาจารย์มะบรุกก็อ่านทุกคนก็รู้เหมือนกันว่านักวิชาการในฝ่ายที่เขาโจมตีเนี่ยเขาเขียนไว้อย่างไรเราก็อ่านหนังสือเหล่านั้นมาเหมือนกันและฝ่ายที่บอกว่าที่มันน่าจะกระทำได้คือสิ่งที่ นี่คือประเด็นสุดท้ายที่ผมจะสรุปเป็นสิ่งที่เชคอาตียะซอกได้ตอบเอาไว้ในหนังสืออัสนุลกะลามฟิลฟะตาวาของท่าน ว่าในเรื่องของการจัดงานเมาลิดเนี่ย เมื่อท่านได้นำเสนอประเด็น นะของบรรดานักวิชาการทั้งสองฝ่ายแล้ว ท่านบอกว่า อ๋อ ตัวข้าพเจ้า ورأيي أنه لا بأس بذلك في هذا العصر الذي كاد الشباب ينسى فيه دينه وأمجاده في غمرة الاحتفالات الأخرى التي كادت تطغى على المناسبات الدينية على أن يكون ذلك بالتفقه في السيرة وعمل آثار تخلد ذكرى المولد كبناء مسجد أو معهد أو أي عمل خيري يربط من يشاهده برسول الله وسيرته. ในทัศนะของข้าพเจ้านั้นข้าพเจ้าเห็นว่าไม่เป็นอะไรในเรื่องดังกล่าวในกรณีในปัจจุบันนี้ซึ่งบรรดาเยาวชนวัยรุ่นทั้งหลายเกือบจะลืมเรื่องของศาสนาและก็ความรุ่งโรจน์ของศาสนาไปเสียสิ้นแล้วด้วยกับการครอบคลุมครอบงำของบรรดาการจัดงานอื่นๆซึ่งมัน เรียกว่าจะกลืนกินงานที่เกี่ยวข้องกับวาระโอกาสทางศาสนาอย่างที่ว่านั่นพอเราจะจัดงานนี่ก็ไม่ได้จัดงานนั่นก็ไม่ได้ มันไม่มีหรอกงานแบบนี้มันไม่มีในสมัยรอซูลุลลอฮ์นะเราไม่เถียงหรอกไอ้เรื่องดังกล่าวแต่ถามว่าเป้าหมายมันทำได้ไหม แต่ว่าเชคติยาซอกเนี่ยท่านบอกว่าอย่างไรก็ตามมีเงื่อนไขว่าสิ่งดังกล่าวนั้นต้องมีการตะฟักกุ ตะฟักกุคือการทำความเข้าใจในซีเราะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะวันจันทร์ที่นบีเกิดมันคือวันที่ท่านนั้นได้รับการแต่งตั้งเพราะวันนั้นคือวันที่ท่านนบีฮิจเราะห์เพราะวันนั้นเป็นวันที่ท่านนบีได้รับการมิอราจในวันนั้นเป็นวันที่นบีวะฟาต มันต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของนบีทั้งหมด เพราะฉะนั้นเวลาเราพูดถึงงานเมาลิดเนี่ยแปลว่าทั้งบริบททั้งชีวิตของท่านนบีนั่นคืองานเมาลิด และมีการปฏิบัติสิ่งที่เป็นร่องรอยทั้งหลายที่จะทำให้การรำลึกถึงการเกิดของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเป็นนิรันดร์เป็นอนุสรณ์เช่นการสร้างมัสยิดการสร้างโรงเรียนหรืองานการกุศลทั้งหลายที่มันจะเชื่อมให้กับบรรดาบุคคลที่เข้าร่วมนั้นน่ะมีความผูกพันกับท่านรอซูลุลลอฮ์และก็ชีวประวัติของท่านรอซูลุลลอฮ์ ประเด็นก็คือว่าเป็นหน้าที่ของพวกเราทั้งหลายในการที่จะต้องบอกกล่าวกับบรรดาคณะกรรมการจัดงานทั้งหลายว่า ท่านจะต้องเน้นตามที่ท่านได้ตั้งวัตถุประสงค์เอาไว้ว่าเป็นการเทิดเกียรติท่านรอซูลุลลอฮ์ ท่านจะต้องเน้นว่าเป็นการนำเสนอตีแผ่สิ่งที่เป็นสุนนะห์เป็นพระจริยวัตรของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นั้นการจัดงานเมาลิดจะต้องไม่ได้มุ่งเน้นในการหารายได้จากการขายของ แล้วก็มันจะไปเที่ยวขอเงินจากฝ่ายต่างๆจนกระทั่งเขามองดูว่าพวกเราเนี่ยเป็นคนขี้ขอ งานเมาลิดที่เป็นตัวอย่างอย่างหนึ่งที่เห็นกันได้ชัดเจนและแสดงถึงความยิ่งใหญ่ของพวกเขาเหล่านั้นแล้วก็ทำกันได้อย่างชัดเจนก็เช่นงานเมาลิดกลางจังหวัดกระบี่ นี่เขาทำได้สวยงามมาก ละหมาดกันเต็มพึบไปหมดแต่ของเรานี่เป็นไง ไอ้ละหมาดก็ละหมาดกันไปไอ้ที่เดินร้านก็เดินกันไป ไอ้ที่นั่งกินของ ไอ้ที่อยู่ตามร้านที่มีเสียงอย่างที่ว่านี้ก็อยู่กันไปในลักษณะนี้บางปีก็มีบรกูด้วย อะไรอย่างนี้เป็นต้น และที่สำคัญก็คือว่าไปเห็นกับการดึงคน ดึงเงินอุดหนุนจึงให้เขามาเปิดบูธ แล้วก็ปรากฏว่าไอ้บูธดังกล่าวเป็นบูธที่เผยแพร่ความคิดที่โจมตีบรรดาซอฮาบะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมขายหนังสือที่ด่าอบูฮุรอยเราะห์ด่าบรรดาคอลีฟะห์ทั้งสาม ขายหนังสือเปิดวิดีโอนะเผยแพร่ความคิดของพวกเขานั้นในงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทย เพราะนั้นคนที่จัดงานก็ต้องกล้าที่จะยืนกรานด้วยว่าถ้าคุณจะมาในนามของสถานทูตเชิญจะมาแสดงคอตจะมาแสดงศิลปะอะไรก็ว่ากันไปแต่ถ้าจะมาขายหนังสืออย่างนี้เราไม่รับ เราก็ต้องประกาศยืนยันชัดเจนว่านี่คืองานเมาลิดของคนที่เป็นอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ไอ้การที่จะมาแอบอ้างมาอาศัยบูธเพื่อที่จะมาเปิด ขายหนังสือแล้วก็ด่าบรรดาซอฮาบะห์ทั้งหลายเราก็คงจะยอมไม่ได้ แต่ที่แน่ๆก็คือว่า ถ้าหากพวกเราทั้งหลายนั้นได้ ทำความเข้าใจอย่างถูกต้องแล้วในสิ่งดังกล่าวคนที่โจมตีก็จะไม่พูดอะไรที่มันเกินเลยไป ในขณะเดียวกัน นะคนที่เห็นด้วยกับการจัดงานเมาลิดก็จะต้องย้อนกลับไปดูว่าไอ้สิ่งที่เราได้กระทำนั้นมันมีความบกพร่องตรงไหนบ้างเพื่อที่เรานั้นจะได้ปรับปรุงแล้วก็ดึงมันให้อยู่ในกรอบของหลักการของศาสนาให้มากที่สุดสรุปก็คือว่า งานเมาลิดก็คงจะต้องจัดกันต่อไป ใครที่โจมตีว่าก็คงจะว่ากันต่อไปคืนนี้เราว่าไว้อย่างไรหลังจากนี้ก็คงจะมีคนที่ไปพูดในสองประเด็นก็คือเห็นด้วยกับไม่เห็นด้วยและจะเป็นเช่นนี้อยู่เรื่อยไปตราบชั่วฟ้าดินสลายอย่าได้หวังว่าการพูดในค่ำคืนวันนี้จะเป็นการทำให้ทุกสิ่งนั้นยุติลงด้วยกับการให้น้ำหนักแก่ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเพียงแต่เรานำเสนอเท่านั้นว่าเรามีเท่าท่าทีอย่างนี้มีความเห็นอย่างนี้ใครจะรับหรือไม่รับก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลผมเชื่อเหลือเกินว่าหลายสิ่งที่วิทยากรทั้งสองได้นำเสนอนั้นคงจะได้ทำให้เราได้ฉุกคิดในหลายประเด็นแล้วก็มองอะไรได้กว้างขึ้นก่อนที่เราจะได้ด่วนสรุป ขอให้พวกเราทั้งหลายนั้นได้รักท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเก็บเล็กเก็บน้อยแล้วก็เป็นบุคคลที่ กระทำอย่างมากมายในการศอลาวาตและให้สลามแก่ท่าน ผู้เป็นคอตมุลอัมบิยะวัลมุรสลีนอัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลิมวะบาริกอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนสุดท้ายนี้ขอเชิญท่านอาจารย์มะบรูกในฐานะที่เป็น ใส่หมวกก็เป็นหัวหน้าตอรีกอฮ์ใหญ่แล้วก็ได้ ดุอาปิดในค่ำคืนวันนี้อัลฟาติฮะห์
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم بلغ مقاصدنا، اللهم بلغ مقاصدنا، اللهم بلغ مقاصدنا. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل اللهم فينا ولا من يتبعنا شقيا ولا مطرودا ولا محروما. اللهم اجعلنا ممن قال نبيك وحبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين.
آمين.
اللهم افقهنا في الدين وعلمنا التأويل واجعلنا ممن أصلح الإسلام والمسلمين. اللهم اجعلنا ممن أصلح الإسلام والمسلمين. اللهم اكتب في هذه السنة الجديدة لنا سخاوة ورخاء، واجعل لنا فيها سلامة وسرورا،
آمين. آمين.
وأنزل علينا فيها بركة وبرا. وصلى الله على نبينا الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام، وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين.
سلام.
صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد يا ربي صل عليه.